เอาตั้งเอานอนไม่จะเอานอนเมียบลงใช่ไหม
มันได้แต่จั่งซั้นนั่นล่ะเขาเอิ้นแนวนอน
บอสเสียวเมียบ โอ้ แนะนำร้านอะไรนะเต๋าอะไรนะ หนึ่งคนครึ่ง
อะ
อู้ยสวยอะวะ อะไรนะเต๋าเต๋า
เตาหยังเตาหมูกระทะเตาหมูจุ่มจิ้มหมูจุ่มหมูหยังวะ
เออ เออ
ชุมชนภูผาม่าน
ก็บ้านใหญ่ผู้ใดว่าบ้านน้อยกะว่า
นี่ร้านหนึ่ง มื้อหน้าก่อนนี่ๆๆ
คิวอยู่ไหนวะไปกินต้มไก่ฟรี
แดง เข้าร้านใด
มันอำเภอใหญ่ บ้านใหญ่ตำบลใหญ่
ร้านนี้บ่วะ หลายร้านอยู่เดะ
รักของเราไปตอนไหน
ได้ภูผาม่าน
นี่เลย
ฮะ
ก็ ก็เลี้ยวเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวขวาข้างหน้า
อิหยังเกาะ
มันมีห้องพักอยู่แถวเนี้ย นี่ไงภูผาม่าน
จ๊ะเอ๋
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน นี่บ้านสวนบ่นี่ไง เป็นรีสอร์ทใช่ไหมบ้านสวนนี่ ขวามือ
เข้าไปใกล้ๆบ่ได้
บ้านสวนรีสอร์ท เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มันคืออยู่เลิกแต่บ้านสวน
เอ้า เขาอยู่ลึกกว่า ดีข้างหน้า ตอนไหน จะหาย อุ้ย ดูค้างคาวนับล้าน
เอาผู้ใดโทรมา
ใครโทรมา
บ่มี
ภูผาม่านแคมป์คันทรี่วิวรีสอร์ทอยู่ข้างหน้า บ้านผาสุ
นอนเต็นท์เลย น่าสนุกดี <laughs> ยายจ่อย งบประมาณเยอะไปหรือเปล่ายายจ่อย เนี่ยภูผาม่านสวยมากสวยมาก ดูวิวรอบๆ โฮมสเตย์ตากับยายได้นะคะ ที่ภูผาม่านเนาะภูผาม่านมาที่โฮมสเตย์ตากับยายได้นะคะ นี่ค่ะนี่ ครั้งแรกที่มาครั้งแรกที่มานะคะ สวยมาก สวยมากเลย นี่นะ นี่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 อุ้ยมีเกวียนด้วยเกวียนนี่อย่างไรอยู่เทิงเกวียนที่นี่ มีเกวียนค่ะโอ้โห
เอารอบเดี๋ยวกลับรถก่อน
เดี๋ยว
แกจะเอาชุดนอนให้กลางกันนี้กลางตรงนี้เลย
เหรอ
เราเอาปลั๊กเราอะไปต่อไฟตรงบล็อกตรงนู้น
ปักไหนล่ะ
มันจะมีปลั๊กเราอยู่แหละ
ปักสะ เออเออปักเฮาอะล่ะไม่ใช่ปักใครหรอกปักเราเรามีสายมีไฟฟ้าอยู่แล้ว มาค่ะเพื่อนๆ สนุกกันเย็นนี้เอาแบต ตายแล้วแบตเหลือน้อยมาก แบตเหลือน้อยมาก ใครเต็นท์ไม่น่าแพงใช่ ไม่น่าแพง ไปไปยายจอยอยากไปนอน กินพริกในเต็นท์ <laughs> มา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  ใช่บรรยากาศสุดยอด วันนี้พามาดูบรรยากาศสุดยอดมากนะคะ เจอบรรยากาศแบบฟินมากวันเนี้ย นี่ เดี๋ยวจะเดินชมบรรยากาศเนาะ
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย เอาครึ่งตัวพอไหม
โอ้ นอนนอนนอนแนวตั้ง แนวนอนหรือแนวตั้ง
เอาครึ่งตัวพอไม่เอาอ้วนเด้อ
อืมบ่อ้วน
ว่า
พามาดูเนาะชมบรรยากาศด้วยกันดอกสีเหลืองก็สวยค่ะ สวยมาก สวยไหมพามาดูบรรยากาศนะ นี่ เดี๋ยวตื่นเช้ามาจะทำคลิปนะคะทำคลิปที่ภูผาม่านเนาะเดี๋ยวมนจะทำคลิปนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของโฮมสเตย์ตากะยายเข้ามาไม่ลึกนะคะ จากทางที่อยู่ด้านนอกเนาะเข้ามาหน่อยเดียวเองก็เจอแล้วนะคะโฮมสเตย์ตากะยายเนาะค่ะ เขามีลานอยู่ข้างบนด้วย แล้วแต่ว่าเราจะกางเต็นท์แบบไหนเนาะ เนี่ยสวยมาก เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วเนาะ อันนี้เราก็ไลฟ์สดไปก่อน เราก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูไปก่อนบรรยากาศ ถ้าใครมานะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงปีใหม่แบบเนี้ย หาที่บรรยากาศสวยๆ มาที่นี่ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็พามาที่สวยๆแล้ว ทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆ ใช่บรรยากาศสุดยอดนะคะ แหมนอนในเต็นท์ฟินๆมาก นอนในเต็นท์ฟินมาก นี่นะคะคาเฟ่ค้างคาวคาเฟ่นะ นี่คือ จุดใช้บริการนะ เราจะกินข้าวที่นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมาก หมูกระทะละมั้งเย็นนี้ แต่ว่าเรามีโจ๊กอยู่ โอ้ลูกค้าเข้ามาเยอะมากค่ะ แดดร้อนจัดมาก มีใครบ้างอ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง บรรยากาศฟินไหม บรรยากาศได้เลย สวัสดี เออผมยุ่ง เฮ้ยแม่บ่มีเงินสด
เขามีสแกน
เงินสดหมดแล้ว
เขามีสแกน
ผู้ใดนี่ สายไทย สายไทย สวัสดี สวัสดีค่ะ สวยมากครับ สวยไหม นี่นี่อุ้ยลืม เราต้องบึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน <laughs> ยาวไปไหม ยาวไปไหมคะ ยาวไป ย่อได้ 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 <laughs>
ใช่ใช่นี่คือมารับสาย เอ้า
เอ้า รู้จักกันเหรอเนี่ย ติดตามให้แล้วนะคะ โอ้ย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามา ติดตามอะไรติดตามนี่ อ่ะ เดี๋ยวดูวิว เดี๋ยวดูวิว ลายตาไหมเนี่ย ลายตาไหมเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวดูวิว เดี๋ยวดูไปช้าๆด้วยกัน เดี๋ยวดูไปช้าๆด้วยกัน เอาเต็นท์เฮาสิกลางตอนใด ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งไลฟ์ดีกว่าเนาะ จะได้
หาไข่มุกกัน
เดี๋ยวเรามานั่งไลฟ์ดีกว่า ฮะ รู้ที่ช่องน้องแพรวามั้งครับ อ๋อ แพรวาภูภูใช่ไหม ใช่แพรวาภูภูใช่ไหม มีที่นั่งด้วย พาเราไอ้นี่เปล่าเนี่ย ใช่ครับ อ๋อ อยู่ที่ช่องของน้องแพรวาภูภู ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ วันนี้ก็เดี๋ยวตั้งขากล้องแป๊บหนึ่งเนาะ ก็ชมบรรยากาศไปเนาะ ชมนี่คือเขาเรียกว่าภูผาม่านเนาะ ตอนเย็นหรือเปล่าที่ว่าค้างคาวเขาจะบินเข้าเขาทำอะไรประมาณเนี้ย เนาะค่ะ จะได้ทำคลิปไหมเนาะตอนเย็นนี้เพราะว่า แบตก็ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ เราต้องชาร์จแบตด้วยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ <laughs> เดี๋ยวนะคะ มีแขกรับเชิญด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ามีเด็กนะ มีเด็ก มีแขกเยอะ <laughs> วิ่งไปแล้ว <laughs> มีเด็กๆอยากเข้ากล้องด้วย <laughs> มีเด็กๆอยากเข้ากล้องด้วยไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เรานั่งไลฟ์สดอยู่เด็กๆวิ่งมาเหมือนกับรู้จักกัน <laughs> เด็กอยากเข้ากล้องด้วยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ยาวไปเนาะยาวไปวันนี้เรามาพักที่ภูผาม่านเนาะ เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวพาครอบครัวมาดีกว่า เดี๋ยวปีใหม่พาครอบพาลูกพาเด็กๆมาดีกว่าเนาะตอนนี้เราเหมือนกับมาเที่ยวกันสองคนมาหางานมาหาลูกค้าด้วยแล้วก็ดิกมานี่เลย ผมก็ติดตามให้หลายช่องให้กำลังใจกันครับสายไทยสายไทยสายไทยนี่ Laksamon ไปหาแล้วนะ ไปแล้วเอาบ้านหลักไปด้วยเนาะ ไปแล้วจ้า Laksamon ไปแล้วนะคะ สายไทยสายไทยใช่ไหมไปแล้วนะ คิดว่า ขอบคุณมาก1 ล้านดวงใจ5 love ๆนะคะ เข้ามาทักทายกันได้ เราก็ลืมตอนที่จอดรถน่าจะอุ่นเครื่องไว้ก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เราเดินทางมาไกลมาก เราต้องอุ่นเครื่องไว้ มีที่ถ่ายเดี๋ยว ช่วงที่ทำคลิป Laksamon จะไปยืนอยู่ข้างบนบนบันไดตรงนั้นแหละ แล้วก็จะถ่าย จะถ่าย love สี่ค่ะ Laksamon สวัสดีค่ะพี่วาวาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วาวาเป็นจังไดพี่วาวาเบิ่งแม่ นี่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 พี่วาวาเดี๋ยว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 ให้ดูวิวนะพี่วาวา ดีรอบวงค่ะ พี่วาวานี่คือภูผาม่านนะคะ นี่คือบรรยากาศภูผาม่านเด้อพี่วาวา นี่นี่ที่เห็นตรงนั้นคล้ายๆว่าจะเป็นถ้ำค้างคาวหรือเปล่า นี่คือบรรยากาศพี่ว่า นี่คือบรรยากาศเดี๋ยว Laksamon จะทำคลิปอยู่เด้อ สวยจังชอบ <laughs> มักบอกพี่ว่าปีใหม่มาเด้อพี่ว่ามาที่ภูผาม่านภูผาม่านนะคะ อยู่ที่ภูผาม่านเนาะชุมแพหรือเปล่าภูผาม่านเนาะ ชุมแพ โฮมสเตย์ตากับยายนะคะโฮมสเตย์ตากับยาย อัดลงคลิปแม่นค่ะพี่ว่าจะลงคลิปอยู่ช่วงแรกนี่แหละเดี๋ยวชาร์จแบตก่อน แบตจะหมดแล้วพี่ว่าพี่แบตจะหมดแล้ว โอ้ลืมชาร์จมาตลอดทางเลย ผมไม่ได้ทำช่องแค่มาให้อ๋อเหรอ ถึงว่า สายไทยสายไทยไม่ได้ทำช่องเหรอ แล้วพี่ไปหาใครอ่ะ แล้วพี่ไปหาใครแต่ว่าก็ขอบคุณสายไทยสายไทยมากนะขอบคุณมากจ้าเป็นไงสายไทยปีใหม่อย่าลืมมานะที่ภูผาม่านเนาะเขามีโฮมสเตย์ให้ด้วยที่ตากับยายเนาะ เนาะนี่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 ค่ะ นี่คือ รอบๆ ขอบคุณมากขอบคุณเดี๋ยว ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนาะทำคลิปไว้ อัดคลิปไว้บ่แม่นหยังดอกอัดคลิปไว้ <laughs> ให้เพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่มา ฮะพี่ว่าหมุนบ่ เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะ เน็ตเรา คนที่ปล่อยเน็ตอยู่ไหนเนี่ย หืม อันไหน
เป็นชุดนอน
สีฟ้าบ่
เออหนูไป
ฮะสีฟ้าเหรอ
เอาก็ติดบันไดกระทึกแล้ว
เหรอ เดี๋ยวตาม ส่องในช่องให้นะคะขอบคุณมากจ้ะ เอ้าไวไฟที่นี่
แน่นู่น
เดี๋ยวหา Wi-Fi แป๊บ